เป็นอะไรถามได้จ้ะพี่
ขายค่ะขาย
ต้นอะไรครับนี่สวัสดี
ต้นสี่ทิศจ้ะ
หวานสี่ทิศ
จ้ะดอกสอนเด้อ
อ๋อ
สอนกับ บ่สอนก็มี มีชมพูซ้อน
งามเนาะ
แต่สีดาบไหมอยู่มันสิตรง
อืมครับครับ
มันเอามาขายให้
สวัสดีครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นนวัตกรรมปุ๋ยอินทรีย์ใหม่ล่าสุดนะครับ จะใช้จุลินทรีย์ที่พัฒนาแล้ว ซึ่งคัดแต่ตัวที่สายพันธุ์ที่แข็งแรงนะฮะ แล้วก็จะเอามา บรรจุในถ่านกัมมัน ถ่านกัมมันคือถ่านที่เผาด้วยความร้อนพันองศาขึ้นไป แล้วก็เอาจุลินทรีย์มาใส่มันจะมีความพุนระดับนาโน ซึ่งมันจะสามารถบรรจุจุลินทรีย์ได้เยอะนะฮะ มันจะเป็นสื่อไฟฟ้า ถ้าถ่านหุงต้มทั่วไปมันจะไม่ออก
อ๋อ
อ่าเป็นจะไม่เป็นสื่อไฟฟ้าใช่
จะจะไม่นำไฟฟ้า
เพราะตรงนี้มันจะมีความพุนมากระดับนาโน เป็นการวิจัยของฝรั่ง
อืม
แต่ถ้าเราเผาแค่เจ็ดร้อยแปดร้อยองศาเนี่ย แล้วเอามาใส่จุลินทรีย์เขาเรียกว่าถ่านไบโอชา แต่ถ่านกำมันเนี่ย ระดับชาวบ้านเนี่ยน่าจะมีแค่ผม เพราะว่าสถาบันที่วิจัยกรุงเทพก็ยังมาจ้างผมเผาอยู่
อ๋อ
ส่วนมากถ้าเตาบ้านเราก็ได้แต่ระดับไบโอชาคือเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยองศา ถ้าเตาดินที่ชาวบ้านเผาถ่านหุงต้มเนี่ยคือสี่ร้อยองศาประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ตัวนี้ถึงพันองศา
พันองศา
ครับผม ตัวนี้ถ่านตัวนี้สามารถที่จะเอาไป อ่าบด เป็นผงแล้วก็อัดแคปซูลกินเวลาเราท้องเสียเรากินลงไปปุ๊บนี่มันจะดูดจุลินทรีย์ไอตัวที่ทำให้เราท้องเสียนะเข้าไปแล้วมันจะขับถ่ายออกมา
อืม
ถ้าเรากินสารพิษอะไรเข้าไป ก็กินตัวนี้เข้าไป มันจะซับสารพิษลดความรุนแรงลง ที่จริงน่าจะติดกระเป๋าไว้นะ ถ้าเราเจอสารพิษหรือเจออาหารท้องเสียหรือเจออาหารเป็นพิษเนี่ยเราควรกินตัวนี้นะ
อ๋อ ครับ อันนี้ถ่านทำจากไม้อะไรครับเนี่ย
เป็นไม้เนื้อแข็งเราเผาเผาด้วยความร้อนสูง
ไม้เนื้อแข็ง อ๋อ
มันจะ เผาเหลือแต่คาร์บอนบริสุทธิ์เลย มันพวก สารไอ้ น้ำส้มควันไม้หรือสารทาอะไรต่างๆที่สารก่อมะเร็งต่างมันจะเผาทิ้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้เป็นราคาเป็นเป็นถ่านที่แพงมาก <laughs> ที่ฝรั่งเขาขายกันกิโลละสองสามพัน
มัน อ๋อ ถ้าถ้าเราไปกินจะอันตรายไหมเป็นเป็นนิ่วอะไรวะ
มันจะซับพวกต่างๆของเสียต่างๆแล้วก็จะขับถ่ายออกมานะฮะเพราะตัวนี้มันจะไม่ซึมเพราะว่ามันจะแข็งมาก
อ๋อ อืม
ตัวนี้เราเอาตัวนี้มาบดแล้วก็ทำเอาไปจุอัดใส่จุลินทรีย์แล้วก็จะเอามาใส่ในอ่าตัวนี้ มันจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีฐานของมันเป็นส่วนผสมเป็นหลัก ฉะนั้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีสิ่งมีชีวิตที่จะไม่ตายเพราะว่า
อืม
จุลินทรีย์อยู่ในฐานกำมันเนี่ยมันจะอยู่ได้ตามงานวิจัยฝรั่งบอกว่าเป็นพันปีแต่เราบอกว่าแค่ร้อยปีก็ <laughs> สุดยอดแล้ว
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปถ้ามันแห้งปุ๊บจุลินทรีย์มันก็จะตาย
อืม
เวลาเราเอาไปใส่ปุ๊บนี่ถ้าเจอสภาพที่ดินแล้งหรือว่าสภาพที่มันรุนแรงนี่จุลินทรีย์จะตายแต่ตัวนี้จุลินทรีย์มันจะอยู่ในฐานกำมันซึ่งมันจะมีอายุยืน
อืม
ถ้าเราได้น้ำด้วยความชื้นปุ๊บจุลินทรีย์ก็จะออกมาทำงานให้มันเหมือนกับปุ๋ยอัจฉริยะเพราะว่าใส่ตรงไหนปุ๊บมันจะมีจุลินทรีย์อยู่นั่นเป็นร้อยปีไปเลย
อืม ก็คือปุ๋ยอินทรีย์กระสอบนี้มี
ครับ มี
หัวใจสำคัญ
ใช่
ก็คือ
จุลินทรีย์ที่ไม่ตาย
จุลินทรีย์ที่ไม่ตาย
ครับมันสามารถรักษาจุลินทรีย์ไว้ให้มีชีวิตอยู่ได้
อืม
หลักการของเกษตรเนี่ยถ้าตรงไหนมีจุลินทรีย์มากนะอยู่ในป่ามันต้นไม้มันจะเจริญเติบโตดีเพราะว่ามันมีจุลินทรีย์เยอะ
ทีนี้ถ่านตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นคือเอาตัวนี้มาเป็นส่วนผสมของปุ๋ยคือบดแล้วก็เอาจุลินทรีย์ใส่แล้วก็บดก็มาผสมในปุ๋ยนี้
เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะให้มันมีจุลินทรีย์อยู่ในนี้
อ๋อ
แล้วเรายังเอาจุลินทรีย์ตัวที่อาจารย์หมอเกษตรที่นี่แหละฮะวิจัยออกมาเป็นจุลินทรีย์ทำงานได้เร็วและแข็งแรงเอาจุลินทรีย์ตัวนี้ไปย่อยจากพวกกระดูกพวกผลไม้ผักอะไรต่างๆพวกนี้พวกเนื้ออะไรต่างๆ
ครับครับ อืม
แล้วก็เอาสารอาหารมาอัดเข้านี่อีกฉะนั้นอยู่ในนี้มันจะมีทั้งสารอาหารแล้วก็มีจุลินทรีย์
อืม
ที่มีอายุยืนยาวปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปเนี่ยพอแห้งๆจุลินทรีย์ไม่นานมันก็ตายหมดแล้ว
อ๋อ
เนี่ยข้อดีของมันคือตัวนี้คือรักษาจุลินทรีย์ให้มีชีวิตอยู่ได้ทั้งมีทั้งธาตุอาหารด้วยแล้วก็มีทั้งจุลินทรีย์ด้วย
ตัวตัวไหนนะเป็นตัวรักษาเอ่อจุลินทรีย์
จุลินทรีย์ถ้าอยู่ในฐานกำมันมันเหมือนกับมันมี
เอ่อ สารกำมัน
มันมีบ้านอยู่
อืม
แต่ถ้าเราเผาระดับนาโนระดับกำมันเนี่ย
อืม อืม
มันจะเป็นระดับคล้ายๆกับถ้าเป็นที่เป็นคนก็คือระดับ
อืม
คอนโดมันคือมันจะอยู่ได้เยอะ
อืม ครับ
ถ้ามีถ้าที่ที่ไหนมีจุลินทรีย์เยอะเนี่ยมันจะย่อยสลายธาตุอาหารออกมาให้พืชเยอะอย่างดินลูกรังเนี่ยมันมีธาตุอาหารนะฮะถ้าหากว่าเราเอาปุ๋ยตัวนี้ไปใส่ธาตุอาหารเนี่ยไปใส่ไอ้ถ่านไอ้ไปใส่ดินลูกรังเนี่ยมันจะสามารถย่อยสลายธาตุอาหารจากดินลูกรังให้พืชกินได้
ครับครับ ครับ อ๋อ
อาจารย์มอเกษตรที่นี่เคยเอาปุ๋ยผมนะตัวเอาเอาเอาตัวนี้ ไปปลูกผักในดินลูกรังเลยนะไม่มีดินผสมเลยนะเอาดินลูกรังสดร้อนๆแบบไม่มีดินผสมเลย ใส่แค่ขุยมะพร้าวเพื่อรักษาเพื่อเก็บน้ำเท่านั้นเอง
อืม
ผักในงาม กับตัวที่ไม่ใส่เนี่ยต่างกันเป็นลิบลับเลยแหละ อยู่ใน เฟซบุ๊ก ผมมีนะฮะดินมีชีวิตแมงโก้กรีนเปิดดูได้อาจารย์ที่นี่ละทดสอบแล้ว
ครับครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
มันได้ผลจริงๆ
อะไรนะครับ
เฟซบุ๊ก ดินมีชีวิตแมงโก้กรีนนะฮะ อาจารย์มอเกษตรทดลองปลูกผักในดินลูกรังมาแล้ว ไม่มีดินผสมเลย
อืม อืม
ถ้าหากว่าปลูกในดินลูกรังได้ก็แสดงว่าปลูกในทรายหรือในดินอ่าที่เราทำโคกหนองนาที่ขุดบ่อขึ้นมาที่ดินที่มันมีไม่มีธาตุอาหารน่ะ
อืม อ๋อ
ตัวนั้นมันยิ่งง่าย ขนาดว่าดินลูกรังนี่แข็งขนาดยังยังยังปลูกได้เนี่ย
น่าลองน่าลอง
ถ้าเราปลูกดินในดินลูกรังถ้าเราอ่า เศษไม้มาอะไรมาคุมไว้รักษาความชื้นนี่นานไปดินตัวนั้นมันจะกลายเป็นดินไปเลย เพราะจุลินทรีย์ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อย่อยดินลูกลูกรัง
เพราะว่าดินที่บ้านมันไอ้ขุดขุดบ่อไงขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วดินข้างล่างอ่ะมันจะเป็นขาวๆดินขาวอ่ะ
ครับใช่ ใช่ ใช่ใช่
ใช้ได้ไหม
ได้ครับเพื่อตัวนั้นมันธาตุอาหารหนึ่งคือธาตุอาหารน้อยสองคือธาตุอาหารมันถูกดินมันล็อกเอาไว้
อืม
ดินบ้านเราที่มันอ่าทั่วไปนี่ที่จริงมันมีธาตุอาหารอยู่แต่ว่ามันพืชกินไม่ได้
ครับครับ
มันต้องเอาจุลินทรีย์เป็นหน้าที่ของจุลินทรีย์ที่จะต้องไปย่อยสลายธาตุอาหารนั้นออกมาให้พืชกิน ถ้าปล่อยตามธรรมชาติมันก็ช้า
อืม
อันนี้จะทำแบบเป็นผง ตัวปุ๋ยตัวนี้สามารถทำแบบเป็นรุ่นน้ำได้เพื่อที่บางคนก็เอาไป ปรุงดินไปแล้วนะใส่ปุ๋ยไปแล้วก็แค่เอาตัวนี้ผสมกับน้ำแล้วลดลงไปปุ๊บจุลินทรีย์อยู่ในนี้อยู่ในฐานกับมันเนี่ยมันมันเป็นระดับนานาโน
อ๋อ
มันก็จะไปฝังอยู่ในดินมันก็จะไปย่อยปุ๋ยที่เราใส่ไปก่อนหน้าเนี่ย มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยตัวนี้ไปเลย
อืม ครับครับ
ตัวนี้ฮะ อันนี้ยังสามารถฉีดพ่นทางใบได้ จะมีธาตุอาหารเยอะ ตัวนี้เราจะเอามาอัดเป็นเม็ดเอาเอาตัวนี้มาอัดเป็นเม็ด เป็นเม็ดคือดีอย่างหนึ่งก็คือมันเราสามารถหว่านได้นะ เราหว่านได้แล้วพวกกระถางบัวที่เราปลูกบัวเป็นน้ำเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวนี้ไปหย่อนหย่อนได้
อ๋อ อืม
ตัวนี้
อันนี้เป็นเม็ดคล้ายกับปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไป
ครับผมมันมันจะคล้ายๆหัวอาหารมันมันจะเป็นเม็ดๆตัวนี้มันจะจุลินทรีย์มันจะไม่ตายเพราะว่าถึงมันแห้งแต่ว่าจุลินทรีย์มันก็เข้าสปอร์อยู่ในฐาน
อืม
ถ้ามันโดนน้ำโดนความชื้นปุ๊บจุลินทรีย์นั้นก็จะเจริญเติบโตมาทำงานต่อ
อืม อืม
อันนี้นี่คือคือข้อดีคือจุลินทรีย์มันจะไม่ตาย
เรามีไอ้แล้วแล้ว
ครับ
แล้วตัวเนี้ย
อันนี้เป็นอันนี้คือไมคอไรซา ไมคอไรซาคือตัวป้องกันโรครากเน่าใช่ไหมฮะต้นไม้อยู่ดีๆแล้วมันตายเองเนี่ย ต้นไม้ใหญ่แล้วกำลังจะได้กินผลแล้วอยู่ดีๆตายแบบไม่รู้สาเหตุนะคือรากถูก
อืม
เชื้อก่อโรคโจมตีซึ่งเราไม่เห็นมันอยู่ข้างล่างพอดึงออกมาปุ๊บรากมันเท็จกันหมดแล้ว เคยมีเพื่อนเขาปลูกกัญชา อยู่ๆดีๆมันก็เฉาพอดึงขึ้นมาปุ๊บรากนี่เน่าเลย
อืม
แทบไม่เหลือนะ <laughs> คือคือรากมันถูกโรค แต่ถ้าเอาตัวนี้ไปผสมกับดินแล้วปลูกเนี่ย จะดีที่สุด เพราะว่าตัวนี้มันจะรักษารากไปไหนมันก็จะตามไป แล้วมันจะขยายพื้นที่หาอาหารให้รากด้วย รากจะสามารถหาอาหารได้หลายเท่า เพิ่มประสิทธิภาพการหาอาหารให้รากด้วย พืช
อืม
ถ้าได้อาหารหลายเท่ามันก็จะโตเติบโตดี ตัวนี้ยังสามารถย่อยธาตุอาหารที่ย่อยยาก เช่นฟอสฟอรัสที่มันย่อยยากๆนะไมคอไรซาตัวนี้มันก็จะไปย่อยให้ ที่สำคัญคือตัวไมคอไรซาตัวนี้เนี่ย มันสามารถสร้างเครือข่ายได้ ถ้าสวนเราปลูกต้นนี้ก็มีต้นนั้นก็มีปุ๊บ ถ้าทางโน้นปุ๋ยเยอะมันก็จะดึงมาให้ทางด้านนี้นี้ได้นะทั้งสวนมันจะกลายเป็นระบบ <laughs> ที่ดีเลย
อืม
มันขนาดนั้นครับ อันนี้เป็นสารสกัดไล่แมลงจากธรรมชาตินะฮะ อันนี้เป็นสารสกัดเลย จะไม่ใช่หมักด้วยจุลินทรีย์ มันจะดึงสารสำคัญออกมาเยอะ มันจะมีพวกรสเผ็ด รสขม รสฝาด รสจืด รสอะไรต่างๆเพราะแมลงแต่ละอย่างเนี่ยมันแพ้สารสำคัญไม่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องเอาทุกรสเข้ามาใส่ในนี้
อ๋อ ลองแล้วได้ผล
อ่า มีคนเอาไปพ่นใบทุเรียนที่มันขึ้นราเป็นสีน้ำตาลหมดแล้ว
อืม
แล้วใบกลับมาเป็นเขียวเหมือนเดิมเลยนะ
ครับ
ผสมน้ำ
ผสมนั้นตามอัตราส่วนมีมีบอกในนี้ไหม
พ่นครับผม มีมีฮะอ่าน้ำห้าลิตรนี่หนึ่งบัวนี่ก็ใส่ประมาณสักสองสามช้อน
อ๋อ
วิธีใช้ให้ได้ผลก็คือ ถ้าหากว่ามันเกิดโรคระบาดแล้ว ให้เพิ่มเป็นประมาณนิดหนึ่งอาจจะเป็นสามช้อน
ครับ
แล้วพ่นทุกวันเว้นวันสามครั้งห้ามขาด หรือว่าวันเว้นสองวันสามครั้งนี้ห้ามขาดขาดครั้งเดียวก็ไม่ได้
อืม
เพื่อตัดวงจรการเกิด แล้วต่อไปค่อยพ่นเจ็ดวันครั้งหรือสิบวันครั้ง
ครับ
เพื่อป้องกัน ถ้าเราพ่นสามครั้งขาดปุ๊บนี่วงจรไข่มันจะไม่ตาย มันจะกลับมาเกิดใหม่
ครับครับ
ฉะนั้นสามครั้งแรกนี่ห้ามขาด
อืม